Trap Member ของเราในสัปดาห์นี้นะผมขอขอบคุณนะครับผมนะคุณพจน์พิสนภูนะครับผมคุณจามิกรนะครับผมและ Trap Member คนใหม่ของเราครับผมคุณซากูลาซาอินะครับขอขอบคุณมากที่ support พวกเราครับผมขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ VFT by TRAP Channel นั่นเองนะครับในคลิป จัด deck ของ Vanguard Zero วันนี้นะครับผมก็กลับมาอีก deck หนึ่งครับเป็น deck ที่ส่วนตัวคือไม่ค่อยได้เล่นมันจริงๆเลยนะครับแต่ก็มีของออกในซีซั่นนี้ครับเราก็มาจัดให้ดูกันอย่างคร่าวๆนะอาจจะแบบไม่ดีที่สุดนะครับแต่ก็ว่ากันไปครับผมนั่นคือ deck Pale Moon นั่นเองนะครับ deck Pale Moon นะครับผมในรอบนี้มันออกมาเป็นสาอาเป็น Silver Thorn มาให้นะครับแล้วก็ขอบอกว่าอย่างหนึ่งก่อนว่าอ่า Pale Moon ก็เป็นอีก deck หนึ่งที่ค่อนข้างจะเปลืองของพอสมควรนะนะครับเรามาดูกันเลยดีกว่าครับกับสาย Silver Thorn เนาะตัวเริ่มก็จะเป็นตัวเริ่มใหม่ครับผมก็ง่ายๆครับเอา counter blast หนึ่งเอามันเข้า soul เอาใบอื่นที่ไม่ใช่มันออกมาจาก soul แทนแค่นั้นเองนะครับเราตัวเริ่มนะครับแล้วก็เกรดหนึ่งครับที่จำเป็นเป็น triple ด้วยนะครับกับ Purple Tabisis นะครับผมตัวนี้ก็จะแบบไว้ warp ไป warp มานะครับไว้เล่น combo กับตัวอื่นได้นั่นเองนะครับ พี จี จำเป็นอยู่แล้วเนาะสายสี่ครับผมบันนี่ครับผมบันนี่ก็เมื่อเอามา boost hit vanguard ครับผม counter blast หนึ่งเอามันเข้า soul แล้วก็เอาใบอื่นที่ไม่ใช่ตัวมันเองออกมาจาก soul ได้อย่างสมมุติเราเล่น combo บันนี่กับ Purple นะครับถ้าเรา boost hit ปุ๊บเราไปดึง Purple ออกมาอย่างเงี้ยเอาเขาเข้า soul ดึง Purple ออกมาอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เอาใบอื่นเข้า soul ใหม่เอาเพอเอาบันนี่กลับออกมาทำให้ตัวอื่นตีเอามา boost ให้ตัวอื่นตีฮิตแล้วก็วนก็ได้นะครับแล้วก็ตัวใหม่ครับผม Flame Juggler นะครับ Flame Juggler เนี่ยเมื่อจบการต่อสู้นะครับผมใน turn ที่เรา vanguard เมื่อมันใน turn ที่มัน vanguard เราได้เช็คนะครับอ่าขออภัยเมื่อจบการต่อสู้ใน turn ที่ ในเมื่อจบการต่อสู้นะครับที่ได้เช็คปุ๊บ vanguard มัน boost ให้ vanguard แล้วผมถ้าได้เช็คเจอเกรดสามเนี่ยสามารถนำมันเข้าสู่ soul แล้วก็เอาใบอื่นที่ไม่ใช่ตัวมันออกมาจาก soul ได้ใบนี้ก็เป็นตัวเติม wave อีกตัวหนึ่งครับแต่ต้องจำเป็นต้อง boost ที่ van แค่นั้นเองนะครับผมแล้วก็ใส่ไว้สองใบเนาะและต่อมาครับเกรดสองมันจะไม่มีตัวชาร์จเลยก็ไม่ได้ deck มันเล่นกับสายชาร์จนะผมกับ Nitro Jacker ครับลงช่อง van ช่อง rear soul charge หนึ่งนะครับอันนี้ก็คือเหมือนว่าเอามาปั๊ม soul ได้เวลาที่โดน Purple นะครับสูบเข้าไปแล้วบันนี่ดึงออกมา มันก็อาจจะช่วยชาร์จ soul หรือว่าโดน Flame Juggler ดึงออกมาก็ช่วยชาร์จ soul ได้นั่นเองต่อมาเป็น Jumping Jill ครับ Jumping Jill ถูกถอดจาก soul บวก สามพัน นะครับเมื่อตีไปบวก สามพัน ตัวนี้เอามาช่วยในการตีเฉยๆได้เลยนะครับสำหรับ Jumping Jill นะครับแล้วก็ขอข้ามมาตัวนี้ก่อนตัวนี้เป็นตัวจำลอง damage ครับอันนี้ก็แค่ให้ในส่วนของลูเคียใช้ได้นั่นเองแล้วก็ตัวใหม่ครับ Triple ตัวนี้นะครับ Triple ตัวนี้มันมีข้อดีอยู่ตรงที่ว่า มันจะการ์ดได้เรื่อยๆนะครับนะเพราะว่ามันบอกว่าในช่อง rear guard เนี่ยถ้ามันถูก retire นะครับสามารถเอาตัวมันจากใน soul เนี่ย call ลงช่อง rear guard นั้นได้นะครับก็คือถ้ามันมีตัวมันอยู่ใน rear ตัวหนึ่งแล้วมีตัวมันอยู่ใน soul เนี่ยอย่างถ้ามันถูกตีตายแล้วมันจะออกมาใหม่พอออกมาใหม่เขาต้องตีมันทิ้งใหม่นะครับไม่งั้นน่ะตัวมันเองอ่ะจะใช้อะไรไม่ได้แต่ไอตัวเนี้ยมันจะไปแพ้นารุคามิพวก Desert Gunner นะครับที่ทำให้ตัวมันห้ามเสพหรือพวกคังเอโร่ที่ทำให้ตัวห้ามเสพเนี่ยตัวนี้จะถือว่าไม่มีผลอะไรเลยนะครับผมแต่ว่าตัวนี้ก็คือเป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างปั่นป่วนให้การ์ดได้เรื่อยๆนั่นเองนะครับจะเสียตัวมันไว้เพื่อมาการ์ดได้สำหรับเกรดสามครับผม main หลักๆก็จะเป็นลูเคียนะครับ Silver Thorn Dragon Tamer นะครับลูเคีย ลูเคียนะครับมี skill limit break สี่ counter blast สอง call การ์ดตั้งแต่เกรดศูนย์ถึงสามจากใน soul นะครับลงช่อง rear guard นั่นเองอันนี้ก็เอามา call ในหลายๆตัวนะ call ต่อ combo เลยแล้วก็เมื่อมี rear guard นะครับออกเข้าสู่ช่อง rear guard จาก soul เนี่ยนะครับมันก็จะบวก สามพัน ไปเรื่อยๆก็ปั๊มพลังให้ตัวเองได้ก็เท่ากับว่าเราสามารถใส่นะครับ Nightmare Draw Aris ได้นะครับ Nightmare Draw Aris เนี่ยก็มี text ตี hit counter blast หนึ่งเอามันเข้า soul แล้วก็หาใครก็ได้เนี่ยสมมติที่ไม่ตัวมันเองออกมาอาจจะไปหาพวก Jumping Jill นะครับหรือว่าเอาตัวเนี้ยออกมาการ์ดก็ได้นะครับนะนี้ก็แล้วแต่ลูกเล่นของแต่ละคนกันไปเลยนะครับแล้วก็จะมีตัวติด limit break ครับนะตี van บวก ห้าพัน เมื่อลงช่อง van counter blast สองนะครับก็ call การ์ดจาก soul หนึ่งใบลงมาได้ใบนี้ก็อาจจะเอามา ride ก่อนลูเคียก็ได้นะครับแต่หลักๆคือก็จะเป็นในส่วนของอาริสนะครับแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นตัวนี้ครับตี van บวก สองพัน จริงๆตัวนี้ก็ไม่ได้จำเป็นมากจะใส่ใบเดียวจะไปใส่อาริสสี่ใบก็ได้นะครับ deck นี้สำหรับวิธีการเล่นคร่าวๆก็คือเราจะทำให้เอาทำให้มีตัวเล่นใน soul เรื่อยๆซึ่งตัว deck มันอาจจะไม่ได้ชาร์จเยอะนะมันอาจจะแบบว่าเออเอามาแล้วก็ชาร์จนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เรียกตัวจาก soul ออกมาเล่นเรียกตัวจาก soul ออกมาเล่นเรื่อยๆนะครับนะมันอาจจะไม่มีตัวชาร์จเยอะหลักๆการใช้ก็คือใช้ Nitro Jugger ครับช่วยชาร์จแค่เล็กๆน้อยๆนะครับเพราะว่ามันไม่ได้จำเป็นที่ต้องใช้ soul หนักเหมือนพวก Dark Regular อะไรอย่างเงี้ยนะครับนะแล้วก็ถ้าสมมุติเราต้องการจะแบบ call ให้ตัวเต็มสนามจริงอย่างเงี้ยแล้วมันเรามีสักสาม dam อาจจะมีตัวนี้อยู่อาจจะเอาตัวนี้ใช้ตัวเริ่มงัดตัวนี้ออกมาเพื่อจำลอง dam เป็นสี่และ counter blast สองครับของลูเคียนะแล้วก็หาเกรดศูนย์ หนึ่ง สอง สามเพื่อให้มันเต็มสนามก็ได้นะครับแล้วก็ปั๊มพลังให้ลูเคียได้แล้วก็ส่วนของอาริสเนี่ยอาจจะเอาอาริสตีไปก่อนครับผมแต่ว่าต้องบอกว่ายุคนี้อาริสอาจจะดู drop ไปนิดนึงนะเพราะว่าอาริสมันยืนด้วย power แค่ หมื่น ครับการยุคใหม่ออกมายืนยืน หมื่นหนึ่ง กันเกือบหมดแล้วนั่นเองนะครับอาจจะทำให้อาริสนั้นจำเป็นในช่วงแค่ต้นเกมอย่างเดียวก็ได้นะครับหรือว่าอาจจะต้องแบบมีเลนที่หนึ่งที่ให้อาริสโผล่มาได้อย่างง่ายๆนั่นเองแต่ก็ยังพอจะ combo ได้นะถ้าสมมุติว่าเรายืนนะครับเอาอาริสต่อ boost ไว้ที่ข้างซ้ายและข้างขวาเราไม่มีตัวก็ตามนะครับแต่เรามีตัวอื่นเนี่ยเราก็สามารถยืนมันไว้ก่อนก็ได้นะครับแล้วก็ดึงอ่ะเราไปสามารถดึง Purple ออกมาก็ได้ ถ้าเราดึง Purple ออกมาก็เอาการ์ดใบที่เรา boost ให้อลิสเนี่ยนะครับเข้า soul ไป แล้วก็ไปดึงอลิสกลับออกมาก็ได้นะครับ มันก็จะวนเวียนวนเวียนกันอยู่อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ใช้บันนี่ตีหรือว่าอะไรเงี้ย ก็สามารถ call เข้า call ออกได้เช่นกันนะครับผมนะ ถือว่าเป็น deck หนึ่งครับที่ไม่ค่อยขาดตัวเล่นเท่าไหร่นะ จริงๆอ่ะนะครับ จริงๆ ถ้าใครจัดได้ดีกว่านี้ก็แล้วแต่ความชอบนะครับผม เพราะว่าส่วนตัวคือไม่ค่อยได้แตะ Pale Moon เท่าไหร่สำหรับ trigger deck นี้ครับผม trigger deck นี้ก็จะแนะนำว่าจะใส่ cri นะครับก็ได้นะ เพราะว่าตัว deck มันไม่มีการกด cri เลยนะครับ อาจจะใส่เป็น cri ห้า draw สี่หรือ cri สี่ draw ห้าก็ได้แล้วก็ที่เหลือใส่ heal เป็นสี่นะครับ แล้วก็ลองไปเสถียรเอาเองแล้วกันว่าจะให้ตัวไหนเป็น trigger อะไรเนาะ เพราะว่าเราไม่ได้ fix ที่อยู่แล้วว่าจะให้ตัวไหนใส่ trigger อะไรนะครับนะ ประมาณนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้นะ ก็ถือว่ามากันไวๆนิดนึงครับ เพราะว่าส่วนตัวเอง Pale Moon ก็ออกมาน้อยอยู่แล้ว แล้วก็มันไม่ได้มีลูกเล่นที่แบบน่าอธิบายได้เยอะมากพอสมควรนะครับนะ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์นะครับติดตามชอบกดไลค์ตามกด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ว่าคลิปใหม่ของเราสนับสนุนพวกเราเพียงเดือนสามสิบห้าบาทครับผมนะ ก็เป็นการ support พวกเราด้วยนะครับ ฝากเพจครับ VFT By Channel แล้วก็ฝากร้านขายของเราหน่อยกับ TRAP Shop นะครับผมนะสนใจสั่งซื้อสินค้าสามารถติดต่อได้ที่ TRAP Shop ลิงก์ใน description ข้างล่างเลยวันนี้ไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ